เอาละครับ ลุงผอ.พูดเรื่อง เส้น ใต้ฝ่ามือหรือเส้นข้อมือนะครับเส้นที่ข้อมือเราทุกคนแหละนะครับมา3เส้นแล้วเส้นที่1ถึงเส้นที่3หมายถึงอะไร นะครับ จริงๆแล้ว มีอีกเส้นหนึ่งคือเส้นที่4นะ มีกันไม่มากนะครับเส้นที่4นี่มีกันไม่มากแต่ก็มีนะครับคนทั่วไปนี่จะไม่ค่อยมี นะไม่ค่อยมีเส้นที่4คนทั่วไปอาจจะมีเส้นที่1ที่2และบางคนอาจมีเส้นที่3นะแต่ว่ามีบางคนมีเส้นที่4ด้วย ไปสังเกตดูนะ มือซ้ายหรือมือขวาก็ได้นะครับไปสังเกตดู เส้นใต้ข้อมือเนี่ยนะครับเส้นข้อมือเนี่ย นะครับมีเส้นที่4บางคนเส้นที่4นี่อาจจะขึ้น ชัด บางคนอาจจะเรือนราง ก็โอเคถือเป็นนิมิตหมายที่ดี ถ้ามีเส้นที่4ไม่มีก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่มีก็ต้องไม่ต้องซีเรียส ถือว่าดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับเขาว่ากันว่านะครับเส้นแต่ละเส้นนี่ มีอายุ ถ้าไปตามสภาพปกติไม่โดนอุบัติเหตุไม่โดนอะไรนะ เส้นแต่ละเส้นนี่ก็คือมีอายุ30ปี นะเส้นที่1 30เส้นที่2ก็บวกอีก30ก็60นะพอ60เนี่ยเส้นที่3ก็ใส่อีก30ก็เป็น90นะเพราะฉะนั้นถ้าเคยมีเส้นที่4ก็ว่ากันว่า มีอายุยืนเกิน100ปีแน่นอน เพราะว่าอย่างนั้นสังเกตดูนะไปสังเกตดู เดี๋ยวลุงผอ.จะเริ่มจับมือผู้เฒ่าผู้แก่แม่ใหญ่พ่อใหญ่ ที่อายุเยอะๆจะจับมือขอดูข้อมือแล้วว่ามีเส้นที่4ไหม นะ เขาบอกว่าแต่ละเส้นนี้ เอา30คูณก็คือหมายถึงอายุนะครับถ้ามีถึงเส้นที่4นี่ต้องเกิน100แน่นอนเขาว่าอย่างนั้นถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเนี่ยนะครับเอาไปดูเส้นที่4นะครับเส้นที่4หมายถึง อะไร ไปดูกันนะครับ เอาละครับ เส้นที่4นี่ไม่ได้มีกันทุกคน นะมีเฉพาะบางคนอาจจะขึ้นชัดหรือเรือนราง เส้นที่4เนี่ยหมายถึงการมีอายุยืนนาน นะ ทีนี้ถ้ามีอายุยืนนานเนี่ยแสดงว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับเส้นที่1ที่2และที่เส้นที่3ใช่ไหม นะครับถ้าเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3ดี เส้นที่4จะเกิดทันที นะครับ มีสุขภาพดีเส้นที่1มีฐานะทางการเงินดีอาชีพดี นะไม่เดือดร้อนอะไรมีความสุข สุขภาพจิตดี นะหมายถึงเส้น1เส้น2นี่แล้วก็มีภาวะทางผู้นำลูกหลานเยอะ นะ ลูกหลานห้อมล้อม มีความสุขอย่างเลย ทำให้เส้นที่สี่ผุดเพราะอายุยืนนะเส้นที่สี่หมายถึงอายุยืนนาน นะเป็นที่พึ่งของลูกหลานได้ นะ เส้นที่สี่นี่อายุเกิน100 ปีแน่นอนเพราะฉะนั้นสังเกตดูอีกนะถ้าพวกเราเนี่ย นะเคยเนี่ยมีเส้นที่สี่ ผุดขึ้นมาเนี่ยอาจจะชัด หรือเลือนลางเนี่ย ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุต่างๆเนี่ย ต้องเกิน100 ปีแน่นอนก็ว่าไปมันนะเอ้าสังเกตดูนะลุงผอฝากเป็นการบ้านพวกเราด้วย นะเป็นการบ้านพวกเราด้วยไปดู นะ ว่าของเคยเนี่ย บรรพบุรุษเคยหรือของเคยเองนี่นะที่ดูอยู่ในคลิปนี้ ขึ้นเลยยังนะแต่ไม่ขึ้นก็ไม่ใช่หมายความว่าเราอายุสั้นนะ อยู่ที่การประพฤติการปฏิบัตินี้เป็นแนวทางลุงผอได้นำมาเสนอแค่นั้นเองนะครับอย่างน้อยก็เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงให้มีฐานะมั่นคงมีความสุขก็โอเคแล้วเรื่องอายุเนี่ยเดี๋ยวพวกนั้นดีก็ตรงนี้ก็เส้นที่สี่ก็ตามมานะครับตามมาเองเพราะฉะนั้น นะครับ ทั้งสี่คลิปเนี่ยที่ลุงผอนำมาเสนอเนี่ย นะนำมาฝากพวกเราเนี่ยนะครับก็อยู่ที่การปฏิบัติตนของเราเองนะครับ ทั้งสี่เส้นนี้อย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนักบางคนมองไม่ชัดหรืออะไรก็อย่าไปซีเรียสถือว่าเอาเป็นแนวทางในการ ปฏิบัติตน ให้อยู่ในสังคมให้มีความสุขนะครับ เป็นแนวทางเองให้เราพวกเราได้สังเกตนะหากเส้นไหนไม่ชัดไม่ดีก็ดูที่ว่าสาเหตุ พฤติกรรมของเราเนี่ยมันอยู่ยังไงนะถ้าทำแบบนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วไม่รวยสักทีหรือชีวิตไม่ดีขึ้นให้เปลี่ยนแนวคิดหรือเปลี่ยนอาชีพหรือเปลี่ยนวิธีการ ใหม่ดูที่ว่าจะดีขึ้นไหมนะครับนี่คือเจตนาของลุงผอนะครับที่นำมาเสนอ พวกเรานะครับ ให้ปรับเปลี่ยน การดำรงชีวิต เพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นมีความสุขก็โอเคแล้วอย่าไปคิดอะไรมากนะชีวิตนี้ นะ ให้มีสุขภาพที่ดีชีวิตมีความสุข มีลูกหลาน ได้เป็นที่พึ่งพาได้บ้างมีเพื่อนฝูงได้พูดคุย โอเคแล้วครับ ซึ่งทั้งสี่เส้นนี้นะครับ เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองมีความสำคัญมากนะครับเกี่ยวกับสุขภาพและก็อาชีพ ความเป็นอยู่ เส้นที่สามที่สี่ก็เป็นเส้นที่ตามมาพ่วงกับเส้นที่หนึ่งที่สองแหละนะครับความน่าเชื่อถือความเป็นผู้นำและก็อายุยืน นะครับเส้นที่สี่ ของเคยผุดขึ้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือเส้นที่สี่ ผมได้นำมาเป็นแนวทางให้พวกเรา ได้ รู้กันแล้วก็สังเกตกันนะครับเพื่อไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะชีวิตเราเนี่ยอาจจะสั้นยาวเนี่ยแล้วแต่การประพฤติปฏิบัติของเราเอง นะครับการประพฤติตัวนะครับลุงผอ.จะไม่พูดเรื่องไอ้ฟ้าลิขิตนะเพราะว่าเราไม่สามารถไปคุยกับฟ้าได้ นะหรือเคยคุยกันได้ก็โอเคไม่ขัดกัน แต่ว่านี่ก็คือความเชื่อ และก็การสังเกตนะความเชื่อบวกการสังเกตที่เขาได้ถ่ายทอดได้ สังเกตแล้วก็ บันทึกมา แล้วก็เอามาเล่ากันต่อลุงผอ.ก็เล่าต่อให้พวกเราเดี๋ยวก็จะได้ มันจะสูญหายไปเรื่องบางเรื่องลุงผอ.พยายามเก็บ มาใส่ไว้ตรงนี้ เพื่อไม่ให้เรื่องราวได้สูญไปแล้วคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสุดท้าย สำหรับดูเส้นข้อมือ หมายถึงอะไรนะ เพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ถ้าไม่ดีถ้าดีก็ให้คงไว้ต่อไปนั่นคือสิ่งที่ดี ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ